ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับอยู่กับพี่ใน Te V นะครับก็มาอยู่ในเกมสลามกันอีกแล้วนะ ก็เหมือนในคลิปที่ทำได้จบไปนะที่พี่สุ่มในเกมสลามนะก็บอกไว้แล้วว่ามีกิจกรรมที่คิดว่าจะลงพรุ่งนี้แต่ก็ เมื่อวานลืมนะไม่ได้ทำ <laughs> โทษทีโทษทีคนที่ดูก็ขอบคุณมากนะครับ ก็กิจกรรมก็ ให้ไปเล่นนะครับเล่นแล้วก็จะได้ถุงเท้ามาเนี่ยพี่ได้มาสองร้อยแล้ว นี่ทำมาสองวันกิจกรรมมาสองวันแล้วนะ ได้มาสองร้อย มันจะแจกมันจะเอาไปแลกนะไม่ใช่แจกดิมันจะเอาไปแลก โอเคเดี๋ยวก็จะเข้าไปดูของที่แลกกันดีกว่านะครับ อันนี้คือต้องเติมนะนี่คือของต้องเติมเราเราเป็นสายฟรีไงเราไม่ต้องเติมกัน เราจะเอาของที่เขาแจกกันมาเป็นอาวุธในการเล่นเกมนะ นี่ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นี่เออ เนี่ยตรงนี้คือของที่มันให้เรามาแลกนะครับนี่ไงระดับ S มันการันตีการ์ดระดับ S หนึ่งใบนะครับมันแลกได้จำกัดทั้งหมดสองใบแล้วก็จะมีแบบ หนังสืออัญเชิญแล้วก็มีแบบหนังสืออัญเชิญแบบพิเศษนะครับ อันนี้แบบพิเศษนะครับคือต้องเติมอย่างเดียวถึงจะได้ จากการคำนวณของพี่ก็คือมันได้สุ่มทั้งหมดเจ็ดสิบครั้งจะได้การันตี เอส พี หนึ่งตัว การ์ดระดับ เอส พี หนึ่งตัวนะครับการันตี เอส พี แล้วก็ เอส หนึ่งตัวคือมันการันตีของมันอย่างนั้นเวลาทั้งหมดยี่สิบสองถ้าเราเก็บสะสมอาทิตย์หนึ่งเราจะได้ซื้อด้วยไอ้เพชรนะครับเราจะซื้อด้วยเพชรได้อาทิตย์หนึ่งสี่เล่ม แล้วก็บวกกับที่แรกเมื่อกี้ ห้าเล่มจำกัดสี่ครั้งก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบครั้งนะเนี่ยตรงนี้แค่มากดนะนี่คือหนังสือพิเศษนะครับต้องเติมอย่างเดียวถึงจะซื้อได้เราจะเอาหนังสือพิเศษก็ รวมๆกันแล้วเราน่าจะไม่ต้องสุ่มนะครับเก็บไว้รอสุ่มอีเวนต์หน้าหนังสือพิเศษนะครับเพราะว่าถ้าเก็บถ้าเราสุ่มอีเวนต์นี้คือเราจะไม่ได้เจ็ดสิบใบแน่นอนถ้าเราไม่เติมนะเราต้องเก็บไว้คือพูดง่ายคือเป็นสายดองนะ ดองดองของอีเวนต์นี้ไว้สุ่มอีเวนต์หน้า เป็นสไตล์การเล่นแบบสายฟรีนะทุกคนนี่คือแนะนำนะ เปอร์เซ็นต์ติดมันน้อยอ่ะมันต้องได้เจ็ดสิบอันพอดีอ่ะถึงจะได้ระดับ เอส พี น้องๆอย่าสนใจเรื่องกิจกรรมแบบนี้เอาที่มันให้ไปแลกแล้วก็แจกก็พอนะ โอเค ก็ อันนี้คือปกติเราสุ่มนะพี่เหลือยี่สิบเนี่ยการันตีได้ เอส หนึ่งตัวอีก ก็พยายามเก็บกันอะ โอเคส่วนที่จะไปหาถุงเท้านะมันจะมีหลายที่นะ พี่แนะนำนะแต่คนที่ไม่มีเวลาเล่นนะ มาปล่อยบอทไว้นะนี่คือแบบแบบตรงนี้คือถ้าเราปล่อยบอทมันนานนะคือตาหนึ่งเสียไปห้าใช่ป่ะเราจะได้แค่หนึ่งอัน คือมันนานนะมันเสียเวลาด้วย เราต้องไปใน เอ่อ อะไรอะในที่ว่า อี เอ็กซ์ พี หรือว่าพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย อี เอ็กซ์ พี เนี่ย เราจะปล่อยบอทได้ แบบทีละสิบไง เราก็จะได้มาทีละสองคู่ ทีละสองอันนะไม่ใช่สองคู่ เออ สุดท้ายได้ทีละสองอันสองอัน เนี่ย ตรงเนี้ยมันปรับได้เห็นปะมันปรับตรงเนี้ย เราเลือกได้ แล้วเราปล่อยบอทไว้เลย เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้พวกนี้ไปด้วย แล้วก็ส่วนคนที่ไม่ต้องการ อี เอ็กซ์ พี นะ แต่ว่าก็มีเวลาว่างเล่น พี่แนะนำว่าให้มาเล่นใน อ่า ไดเจียนที่ว่าได้อุปกรณ์นะครับ เพราะเกมนี้คือนอกจากการ์ดดีนะ ก็ต้องอุปกรณ์ต้องดีด้วย ไม่งั้นเราจะดันไม่ขึ้น ตีมันไม่เข้าเลยครับ บอกตรงๆ นี่พี่มาเล่นมาถึงแบบชั้นที่ชั้นที่เท่าไหร่อ่ะ ชั้นที่หกแล้วอ่ะ คือแบบมันได้สีขั้นต่ำคือสีม่วงอ่ะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนคลิปนี้ก็จะมา แบบพูดประมาณว่าอะไรอ่ะ คือให้ดูกิจกรรมเฉยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ พี่ด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับผม